ค่ะวันนี้ก็กลับมาทำครั้งที่2แล้วนะคะ ครั้งแรกที่ทำไปนะคะ ติดใจมากค่ะ รู้สึกกลับไปแล้วหายใจคล่องดี แล้วก็นอนหลับสบายมากเลยอะค่ะ ก็เลยมาทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เนี่ยให้เป็นการบำรุงเรื่องของปอดแล้วก็ไตด้วยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการหายใจแล้วก็การขับถ่ายอะค่ะ เราก็จะมีทั้งการฝังเข็มค่ะ แล้วก็มีทั้งการอาบอินฟราเรดนะคะ เพื่อทำให้ปอดเนี่ยรู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีครอบแก้วด้วยค่ะ
เสร็จครอบแก้วค่ะเรารู้สึกเบาขึ้นนะคะแล้วก็การหายใจ ก็รู้สึกปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ ก็ช่วยได้เยอะติดใจต้องมาทำ ครั้งที่สองค่ะ
คือคอร์สเนี้ยมันเป็นคอร์สที่สำหรับปอดโดยเฉพาะนะคะ แล้วปอดเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์กลไกที่สำคัญมากสำหรับร่างกายไม่แพ้หัวใจเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าปอดเราเนี่ยมีปัญหามันส่งผลเสียต่อร่างกายในหลากหลายส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคอร์สที่น่าสนใจแล้วก็ควรจะมาลองกันค่ะ เพราะเราอย่ามองเรื่องของการรักษาอย่างเดียวนะคะ เรื่องของการบำรุงค่ะ ก่อนที่จะเกิดปัญหาค่ะ ปัญหาสุขภาพของกิฟนะคะ ก็จะเป็นภูมิแพ้นะคะ อาการก็คือว่าเราจะรู้สึกว่าเราคัดจมูกตลอดเวลานะคะ บางทีมีน้ำมูก บางทีก็อาจจะมีไอแห้งๆบ้างนะคะ วันไหนที่ฝุ่นเยอะเนี่ยก็จะรู้สึกหนักเป็นพิเศษค่ะ หลังจากที่ทำไปแล้วครั้งแรกนะคะ ก็จริงๆกิ๊บต้องบอกว่ากิ๊บไม่เคยลองศาสตร์แพทย์แผนจีนมาก่อนเลย หายใจโล่งขึ้น รู้สึกตัวเนี่ยเบาสบายมากขึ้นนะคะ จากที่เมื่อยจากที่ล้าก็ดีขึ้น แล้วก็พอคืนนั้นกลับไปก็รู้สึกว่านอนหลับได้ดีขึ้น แล้วก็นอนหลับลึกขึ้นด้วยค่ะ ตื่นมาก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ อาการของภูมิแพ้หลังจากทำเนี่ยเห็นผลเลยจริงๆค่ะ เป็นศาสตร์หนึ่งที่คิดว่าเหมาะกับยุคสมัยปัจจุบันมากๆนะคะ เพราะว่าเริ่มกลับมาใช้ธรรมชาติแล้วก็สมุนไพรในการรักษานะคะ แล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่รักษาอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นการบำรุงด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในโลกที่มันมีแต่มลภาวะ มีแต่มลพิษนะคะ มันเป็นการที่เราเนี่ยบำรุงรักษาร่างกายนะคะ ให้เราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ก่อนที่ร่างกายเราเนี่ยจะทรุดโทรมนะคะ จะบอกว่าตอนที่กิ๊บฝังเข็มไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ รู้สึกสบายด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าแพทย์มือเบา แล้วก็วิธีการฝังเข็มของแพทย์แผนจีนเนี่ยจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นหมอแพทย์แผนจีนที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เข็มไม่น่ากลัวเลยค่ะ สำหรับเรื่องของโควิดนะคะ ก็ที่ปราชญาคลินิกก็มีมาตรการป้องกันแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ มีหน้ากากอนามัย มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ รวมถึงมีการวัดไข้ แล้วก็มี social distancing นะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเกิดการเช็ด เกิดการล้าง เขาเรียกว่าอย่างพิถีพิถันนะคะ เพราะฉะนั้นแพทย์แผนจีนนี่มีความสะอาดและปลอดภัยนะคะ นี่สามารถยืนยันได้จากประสบการณ์ตรงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะความคุ้มค่าที่ปราชญาคลินิกนะคะกับโครงการปอดชนะนะคะจากมูลค่าแพ็กเกจเหลือเพียง 3,999 บาทเท่านั้นเองนะคะลองคิดดูนะคะว่าร่างกายของเรามันเป็นทรัพย์สินอันมีค่านะคะถ้าเราจ่ายเงินไปกับเสื้อผ้าหน้าผมนะคะจ่ายเงินไปกับการอาหารการกินการออกกำลังกายแต่ว่าเราไม่เคยบำรุงรักษาร่างกายเลยคิดว่าราคานี้คุ้มมากๆนะคะแล้วก็อย่ามองว่ามันเป็นการรักษาอย่างเดียวนะคะมองว่าเป็นการบำรุงร่างกายด้วยค่ะรู้สึกดีมากค่ะลุงนี้มาทำตั้งนานแล้วนะคะอาการภูมิแพ้หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะอยากให้มาลองทำกันดูนะคะที่นี่เป็น private course นะคะเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็สะอาดปลอดภัยนะคะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการนะคะอยู่ตลอดเวลา